อ้ามอิงหมายความว่าหมดแล้วทางชัน
ก็เนี่ยเดินลงยาวๆเลย เอ้ผมถึงทางแล้ว ไปแล้วไปแล้วเห็นไหม เห็นไหม วันนี้ พาเพื่อนมา ออกกำลังกายนะครับ พาไป เดินขึ้นน้ำตกสลัดได เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยา ของเพื่อนๆหน่อย
ใช่คิดว่าเดินลู่อยู่
สภาพที่เห็นเป็นเพราะว่า นี่คือน้ำตกที่3ของวันนี้ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยครับ แต่ก็ยังฝืนที่จะเดินต่อไป
กำลัง cardio อยู่เขาเลยมีแรงเดิน เขาคิดว่าเขากำลัง cardio อยู่
เดินมาได้ครึ่งทาง ดู
ระยะทางวันนี้ประมาณ 2 กิโลจากจุดจอดรถถึงน้ำตกสลัดได
เพื่อนเรานะครับตอนนี้ วันนี้พามาได้2นะครับ
คงไม่สนหลังมากแล้วอย่างเงี้ยแหละ
และนี่คือสีหน้าผู้ชนะ
หมายความว่าหมดแล้วทางชัน
ก็เนี่ย
หมดแล้วทางชัน
ใช่ทางนี้ลง ทางนี้เป็นทางลง หมดแล้วทางชันทางนี้คือทางลง
และนี่คือสีหน้า ไม่ต้องให้บรรยาย
ตอนนี้ก็ เข้าสู่ทางลงแล้วนะครับ
เท้ามันไม่ได้หายเจ็บนะ
นี่
มันต้องแยกออกจากกันนะ
เป็นไงครับรู้สึกไงบ้างถึงทางลงแล้วครับ
มาถึงแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยังเดินไม่สนุกเลย
อันนี้นะฮะ ก็บุ๋มก็รู้สึกดีใจนะครับออกนำไปก่อนแล้วนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ ทางลงยาวๆครับ เดินลงยาวๆเลยฮะ
เดินลงแต่ดูลื่นนะ ระวังลื่นนะ
เดี๋ยวพ่อเห็นช็อตนี้ <laughs>
ขึ้นชันอย่างกับเขาหลวง ไม่ต่างกันเลยบอกเลย
แล้วเราก็ถึงลำธารแล้วนะครับเอ้ผมถึงลำธารแล้ว
ไม่อันตราย สาธุ
คือหลังจากขึ้นจากลำธารมา เราก็ต้องเดินขึ้นเนินอีกแป๊บหนึ่ง
มีส่วนใหญ่ให้ไม่ลื่นบ้าง
ไปแล้วไปแล้ว นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นไหม เห็นไหม
คนเยอะกว่าน้ำตก
นี่นะฮะหลังจากที่เราขึ้นมาจากลำธารได้สักพักหนึ่ง เราก็จะมาเจอ น้ำตกสลัดได ถึงแล้วนะครับน้ำตกสลัดได 1,936 เมตร น้ำตกสลัดได สบายดี <laughs> ว่าวันนี้คนเยอะ
หลอกเขามา
<laughs>
บอก 1.5 โล
มาแล้วก็ โอ้ ฮะ ข้างบนข้างบน
ตัว